สวัสดีครับ สวัสดี FC รถแต่งร้านส.เจริญยนต์จังหวัดบุรีรัมย์ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจ่าบอยมีแต่มานำเหนือนะครับ นี่เป็นอีแตน4ล้อนะครับอีแตน4ล้อธรรมดานะครับเครื่องยนต์11แรงนะครับ ยังไม่มีระบบไฟนะครับใส่โคมไฟให้นะครับไปต่อสายเองนะครับ5เกียร์นะครับเป็นรถ5เกียร์ใหญ่นะครับ ซัสซีเป็นเหล็กรางหน้า5เป็นแหนบ2ชั้นนะครับสวยเดิมทั้งเส้นไม่มีดามไม่มีผุนะครับซัสซียางสวยนะครับยางสวยร่องลึกๆอยู่นะครับ เพลาสวยนะครับ ระบบเบรกน้ำมันนะครับเป็นเบรกน้ำมันนะครับ กระบะไม้นะครับแข็งแรงนะครับ บรรทุกก็อยู่ที่ 2-3 ตันได้นะครับ ดูซัสซีทั้งสองฝั่งนะครับ สวยๆเลยนะครับซัสซีสวยนะครับเบรกน้ำมันนะครับตัวนี้ นะครับเป็นรถ5เกียร์นะครับ วิ่งดีนะครับ ไม่มีดีดมีเด้งนะครับเดี๋ยวลองสาธิตลองขับให้ดูนะครับ โอ้ แรงดีแท้ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ <coughs> มองหารถไว้ใช้งานนะครับขนพืชผลทางการเกษตรนะครับขนหญ้าให้วัวให้ควายนะครับคันนี้ ตอบโจทย์ได้เลยนะครับราคาย่อมเยานะฮะโทรศัพท์มาพูดคุยกันนะครับสำหรับราคานะครับผมจะปักหมุดไว้ที่หน้าโพสต์นะครับ ท่านใดสนใจก็เบอร์โทรศัพท์พูดคุย 085-659-6501 นะครับจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับเก็บเงินปลายทางได้นะครับ ยังไงก็แอดไลน์ได้เลยนะครับเบอร์นี้นะครับหรืออีกช่องทางนะครับติดตามช่องทางทาง YouTube นะครับ Facebook นะครับร้านส.เจริญยนต์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ สำหรับอีแตนก็มีหลากหลายรุ่นหลากหลายราคานะครับ ขึ้นอยู่ว่าชอบสเปคไหนนะครับโทรศัพท์มาพูดคุยกันนะครับ มาแล้วครับมาแล้ว ตัวแรง ขับดีมากนะครับตัวนี้มันคล่องตัวนะครับเป็นอีแตน4ล้อ ขนหญ้าตรงนี้ฝนตกดีนะครับหญ้างามนะครับ หารถไปขนเลยครับนี่ครับ4ล้อ อีแตน4ล้อ5เกียร์เบรกน้ำมัน11แรง วิ่งตัวปลิวไปเลย สำหรับคลิปนี้คันนี้ ขอบคุณมากครับ